สวัสดีครับทุกคนจับมาถ่าย CHANNEL วันนี้ พบกันอีกแล้วนะครับผมใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ มีคลื่นลมเล็กน้อยนะครับ ที่หลีเป๊ะก็มาดูอีกหนึ่งหาดนะครับ โซนนี้จะเป็น sunrise นะ ตรงพระอาทิตย์ขึ้นเต็มๆเลย แล้วก็ณบริเวณนี้ที่ผมกำลังเดินอยู่เป็นรีสอร์ทที่ ชื่อว่า Serendipity นะครับ ซึ่งเป็น ค่อนข้าง private นะ เป็นหลังๆเลย แล้วก็ เขาทำสวยนะครับ บรรยากาศโดยรอบ สวัสดีครับ <laughs> Good นะครับ บรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างกันเนาะวิว น้ำทะเล นะครับ ดูข้างล่างนะครับ ราคาของที่นี่ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่น่าจะลดลงมาหน่อยนะครับ ช่วงนี้ลองเช็คกันได้ที่ Booking หรือ Agoda นะครับผม ชื่อ Serendipity นะครับรีสอร์ทนะครับ ไปดูน้ำหน้าหาดดีกว่า วันนี้คลื่นลมแรงนะครับ789สวยนะครับ รีสอร์ทตรงนี้สวยนะ ว้าว ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ จิบกาแฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะ ลงไปดูบรรยากาศหน้าหาดข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโซนของนั่งเล่นชิวๆนะ ดูวิวทะเลชิลไหมล่ะ มีเปล ก็แล้วแต่ชอบมีหลายมุมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปดู หน้าหาดกันดีกว่า โซนนี้ก็ หน้าหาดสวยนะครับ หน้าหาดสวย ต้องบอกว่าค่อนข้างเป็นส่วนตัวนะ นี่เป็นไงอะฮะ สวยนะ นะครับ ตรงนี้ก็ ค่อนข้างเป็น private อีกที่หนึ่งนะ ย้ำอีกทีคือ Serendipity Resort อยู่โซนของ Sunrise Beach นะครับ เป็นโซนพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า นั่นเองนะครับ ก็จะมี เนี่ยครับบรรยากาศของเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนะครับ นี่จุดที่ผมนั่งเมื่อกี้เนี่ยครับข้างบน นั่งจิบกาแฟข้างบนนะครับนี่โซนนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าหาดนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเลยฮะ ก็เนี่ยมาเล่นน้ำโซนนี้ได้เลย นะครับ ผมสวยงามมากบอกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ใครมีโอกาสก็มาเยี่ยมชมนะครับ ส่วนข้างๆเนี่ยเป็นรีสอร์ทที่ชื่อ Ten Moon นะครับ ก็เป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งที่ service ดีบริการดีนะครับ แล้วก็มีหน้าหาด ตรงนี้คือก็เชื่อมกันก็เดิน มาเล่นกันได้นะครับ ใกล้ๆ ตรงนี้นะครับ โอเค บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ มีโอกาสก็มาเยี่ยมชมนะครับ โซนนี้คลิปเล็กๆน้อยๆจาก ช่องจับมาถ่ายนะครับ ที่ เราอยู่ตรงนี้มานานเนาะแล้วก็จะรู้ว่าโซนไหนน่าอยู่น่า เที่ยวน่ามานั่งพักผ่อนนะครับ มีโอกาสก็ มีโอกาสก็มาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ลองมาจุด เช็คอินที่ผมแนะนำดูนะครับ ชื่อ Serendipity Resort Sunrise Beach นะครับ มาสั่งกาแฟกินข้าวเหนียวมะม่วง หรือ มีหลายอย่างครับ สปาเกตตี้ส้มตำผัดไทยมีหมดครับ ก็ ลองดูครับผม หรือใครอยากจะมาพักที่นี่ก็ช่วงนี้ราคาไม่แรงครับ แวะมาได้นะครับ เจอกันใน คลิปหน้านะครับผมก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นหาดไหน ยังไงหรือว่าที่กิน ที่เที่ยวตรงไหน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ แล้วเจอกันนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องจับมาถ่ายด้วยนะครับ สวัสดีครับ